สวยนะเดี๋ยวหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลยครับคันนี้สวยมาก
คันนี้นะครับเป็นจาก
นี่อะไรพี่
เป็น body Mu-X นะครับ
MU-X ละ all new ตัวใหม่เลยนะ
ล่าสุดนะครับก็ ใน body MU-X นี่ก็ถือว่าแปลกใหม่ในวงการของเราเลยก็ว่าได้นะครับ
เป็นรถที่มีน้ำหนักเลยทีเดียวเชียว แต่ว่าช่างจิวก็
เอามาเนี่ย
เอามาทำเนาะ
ทำสวยงามเลยทีเดียวครับขับ ขับโดยน้องแบงค์นะถ้าจำไม่ผิดนะถ้า จำไม่ผิดนะครับขับโดยน้องแบงค์
พี่เล่นเอารถลิมูซีนมาทำรถเกียร์ซิ่งเนี่ยนะผู้ชมครับติดตามชมดีๆฮะ ถ่ายรูปได้นะฮะอย่าไลฟ์สดนะฮะฝากด้วย แล้วก็เรามาระวังหน่อยรุ่นนี้ครับเรียกว่ารุ่นเกียร์ซิ่งนะ หรือว่าเป็นรุ่นโปรโมดิฟี่
ปี modify ครับ
นั่นไง
ไม่ใช่ <laughs> คันนี้ครับจากช่างจิวหลักห้าครับขับโดยสุภพรพงศ์ครับซับสิริครับ ตบมือที่รออะไร เกียร์มีปัญหาครับนี่นะครับเกียร์ลูกสี่ห้าแสนก็มีปัญหาได้นะครับ ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับเอาละครับเดี๋ยวเราเรามอบรางวัลก่อนครับแล้วกันครับ
ในรุ่นหวยเบอร์ห้าครับที่หนึ่งแอนเตอร์ที่สองพี่รักดีเซลครับและที่สามพี่เอเทอร์โบนะ